มึงมา
เอาไป เอา
bye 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 bye
วิธีป้องกันคนไม่ให้อันนี้นะคะ อะไรนะ
ก็กดฉีดน้ำไปเลยสิคะรอเลยล่ะ เนี่ยกดไปประมาณเอ็นรอบแล้วกระจกกูเปียกไปหมดแล้วอ้าวนานกล้องเบี้ยวเลย มึงมา
เอาไป เอา
bye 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 bye
วิธีป้องกันคนไม่ให้อันนี้นะคะ อะไรนะ
ก็กดฉีดน้ำไปเลยสิคะรอเลยล่ะ เนี่ยกดไปประมาณเอ็นรอบแล้วกระจกกูเปียกไปหมดแล้วอ้าวนานกล้องเบี้ยวเลย มึงมา
เอาไป เอา
bye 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 bye
วิธีป้องกันคนไม่ให้อันนี้นะคะ อะไรนะ
ก็กดฉีดน้ำไปเลยสิคะรอเลยล่ะ เนี่ยกดไปประมาณเอ็นรอบแล้วกระจกกูเปียกไปหมดแล้วอ้าวนานกล้องเบี้ยวเลย